สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปราณิชาอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาอัดคลิปนะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ กรรมที่เด่นชัดที่สุดนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นกรรมเรื่องใดนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอก็ใช้ภาพขององค์พระแม่ศรีอุมาเทวีนะคะ พระแม่เจ้าแห่งจักรวาลผู้อยู่เบื้องหลังในการอัดคลิปนะคะ จริงๆแล้วนะคะ องค์เทพทั้งหมดทั้งมวลท่านไม่ได้มีตัวตนนะคะเพื่อนๆเป็นระบบสายพลังงานนะคะ เอ่อ เบื้องบนนะคะ ท้องฟ้าบรรจุด้วยพลังงานนะ แล้วก็ถูกตีออกมาเป็นตัวเลขนะคะนะทำให้เราเนี่ยได้ศึกษาปฏิทินแต่ละตัวนะคะ ก็คือค่าพลังงานตัวเลขทั้งหมดที่ตีออกมานะคะ แล้วก็สถานการณ์นี้นะคะนะสำหรับกรรมในเรื่องของความรักนะคะเนาะสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น พระแม่ศรีอุมานี้ก็คือสายของพลังงานสายหลักนะคะ ที่แยกองค์พลังงานพระแม่พระแม่นะเขาเรียกว่าพระแม่ต่างๆออกไปอีกนะคะ โดยการแยกแยกออกจากองค์สายพระแม่อุมานะคะนะพระแม่อุมาก็คือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ นะคะเนาะพลังงานจะโดดเด่นที่สุดที่มีพลังงานของเอ่อพระอาทิตย์ก็คือหนึ่งตกพลังงานของพระแม่อุมา ผู้ดูแลผู้ปกป้องรักษาเป็นพระแม่เจ้าแห่งจักรวาลนะคะ และก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ พฤติกรรมของคนที่มีพลังงานพระแม่อุมานะคะ จะเป็นคนที่จิตใจดีรักเด็กและก็มีความ ช่วยเหลือและชอบทำบุญเป็นที่ตั้งนะคะ แต่ว่าองค์พลังงานต่างๆที่แยกออกจากพระแม่อุมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปางของพระแม่รัศมีหรือปางของเอ่อพระแม่การีล้วนแล้วแต่เป็นองค์ที่แยกจากพลังงานของพระแม่อุมาทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าที่ต้องมีชื่อแตกต่างกันไป ก็เพราะนะ พฤติกรรมของเรานี่แหละเพื่อนๆนะแต่สายหลักของเรานะคะก็คือองค์พระแม่อุมาผู้เป็นพระแม่เจ้าแห่งจักรวาลเป็นสายหลัก แล้วก็ด้วยมนุษย์เนี่ยมีนิสัยหรือลักษณะอย่างไรนะคะนะท่านก็จะได้รับองค์พลังงานของพระแม่นะคะที่แฝงหรือแยกออกไปอีกต่างหากนะแล้วแต่นะคะณสถานการณ์นี้วันนี้แม่หมอจะมีกองการ์ดให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสามกองการ์ดอีกเช่นเคยนะคะในเรื่องของกรรมความรักที่เด่นที่สุดนะคะในแต่ละกองการ์ดนะวันนี้ก็จะมีทั้งหมดสามพลังงานตัวเลขด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เริ่มจากพลังงานนะคะนะกองการ์ดที่หนึ่งหมายเลขสี่ กองการ์ดที่สองหมายเลขห้าและกองการ์ดที่สามหมายเลขหก กติกาเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกพลังงานหมายเลขที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะนะกรรมจากความรักที่โดดเด่นที่สุดนะคะในหัวข้อคลิปนี้ เลือกหมายเลขที่ดึงดูดใจเรานะคะหนึ่งหมายเลข สี่ ห้า หก เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่กองการ์ดกองที่หนึ่งพลังงานหมายเลขสี่เป็นกองแรกนะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองที่หนึ่งนะคะพลังงานหมายเลขสี่นะในหัวข้อ กรรมในเรื่องของความรักของเรานะคะที่เด่นที่สุดเป็นเรื่องใดนะคะแม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมอาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้หรือไม่เกิดกับใครๆเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะอย่าจริงจังซีเรียสนะคะเพื่อนๆเนาะถือว่าฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อความสนุกเท่านั้นนะคะเพื่อนๆกรรมของเพื่อนๆที่เลือก กองการ์ดที่หนึ่งพลังงานหมายเลขสี่นะคะเนาะคุณได้ไพ่ของ ราชาผู้ถือไม้เท้านะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย แปดถ้วย สองดาบนะคะเพื่อนๆและ The Sun ใบสุดท้ายหนึ่งดาบ แม่หมอคิดว่านะคะกรรมในเรื่องของความรักสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะนะ กรรมของคุณนะ ในชาติภพที่แล้วแม่หมอคิดว่านะคะ เพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ของแม่หมอเนี่ย ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ย อาจจะผ่านการ ที่นะมีครอบครัวหรือดวงชะตาชีวิตของคุณเมื่อชาติภพที่แล้วนะคะคุณอาจจะนะมีการสูญเสียในเรื่องของเด็กเลือดเนื้อเชื้อไขของเราเป็นไปได้นะคะแต่ว่าชาติภพที่แล้วเนี่ยเขายังติดตามเรามานะคะเพื่อนๆเนาะเท่ากับว่าชาตินี้นะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ คุณอาจจะมีกรรมที่ต้องนะคะพอมีคู่หรือว่าพอมีเรื่องของบุตรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคนรักของเราเนี่ยเขาจะ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนเดิมเพื่อนๆนะเหมือนนิ่งเฉยวางเฉยไม่ใส่ใจแยแสเราก็เป็นไปได้สถานการณ์นี้นะคะนี่คือกรรมที่ส่งผลที่เด่นชัดที่สุดก็คือ กรรมในเรื่องของเด็กๆนะคะเพื่อนๆเนาะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ การทำในเรื่องเอ่อ เอาเด็กออกหรือทำแท้งประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอขอพูด เอ่อซอฟๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ จากกรรมในอดีตชาติส่งผลในชาตินี้นะคะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวคุณเจอใครคุณรักใครจริงเขามักที่จะเดินหันหลังจากเราไปนะบางท่านก็ยังรักกันอยู่แต่ทำไมถึงต้องจัดจบเลิกลานะคะบางคนนะณตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วนะคะคนรักของเรานิ่งเฉยนะเขาทำเหมือนสถานการณ์นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยอมตัดใจและเดินหันหลังจากคุณไปนะคะนะแม่หมอคิดว่าสถานการณ์นี้นี่คือกรรมของคุณจากอดีตชาติคุณทั้งเหนื่อยทั้งหนักนะแต่ว่าดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมันต้องฝ่าฟันตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะกรรมเนี้ยส่งผลให้คุณเนี่ยต้องมาเจอเจอชาตินี้นะคะนะในเรื่องใดนะคะแม่หมอขอพลังงานเพิ่มนะคะ ห้าเหรียญ ตามด้วยสี่ดาบ และ หนึ่งถ้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยห้าถ้วย ใบสุดท้าย หนึ่งเหรียญนะคะกรรมในเรื่องของความรักที่ส่งผลกับเพื่อนๆที่เลือก เด็กที่หนึ่งนี้นะคะแม่หมอคิดว่านะบางท่านคุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวนะคะเนาะ กรรมในเรื่องของเด็กๆจากชาติที่แล้วนะ ทำให้ส่งผลชาตินี้เมื่อคุณมีลูกมีบุตรนะ คุณอาจจะต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ด้วยส่วนหนึ่งน่ะคุณอาจจะมีโรคประจำตัวที่ต้องรักษาช่วงนี้ค่อนข้างเครียดนะคะเพื่อนแต่แม่หมอคิดว่านะพลังงานนะคะที่ดีเนี่ยเข้ามาแล้วนะคะคุณมีโอกาสที่จะรับการเยียวยาต่อให้คุณทุกข์ใจเจ็บปวดใจนะหรืออะไรอาวรณ์กับคนรักแต่ว่าความรู้สึกนะคะของคุณเนี่ยนะมันต้องต่อสู้เพื่อครอบครัวหรือต่อสู้เพื่อคนที่เรารักนะหรือบางท่านเนี่ยรอรอเอ่อการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอะไรอาวรณ์นะคะยังลืมกันไม่ได้นะกรณีที่เราเป็นคนรักกันนะคะเพื่อนๆเนาะอาจจะมีเอ่อ การเข้ามาเพื่อเติมเต็มความรู้สึกก็ได้นะคะเนาะสถานการณ์นี้สถานการณ์ที่มันเหมือนความรักหยุดนิ่งแน่นิ่งนะคะไม่ขยับเขยื้อนแต่แม่หมอคิดว่าสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะนะดวงชะตาของคุณนะคะในเรื่องกรรมความรักจะดีขึ้นนะได้ไพ่หนึ่งเหรียญเป็นหนึ่งเหรียญที่ใหญ่มากคุณมีโอกาสนะคะหากคุณนะติดปัญหาเรื่องของเด็กๆแม่แม่หมอขอแนะนำนะคะการแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คืออ่า การอุทิศบุญกุศลหรือการสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อแผ่บุญกุศลไปถึงมิติสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะมิติที่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่เป็นมนุษย์เหมือนเรานะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆสามารถ ท่องคาถาสั้นๆนะคะที่แม่หมอให้ไปแล้วก็ถือน้ำสักหนึ่งแก้วไปกรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญกุศลนะคะให้แก่ดวงจิตดวงวิญญาณที่ติดตามเรามานะคะตั้งแต่อดีตชาติส่งผลให้ชาติภพนี้เรานะบางท่านมีลูกแล้วก็ไม่สามารถอยู่กับสามีได้หรือบางคนนะคะพอมีสามีที่ดีเราอยากจะแต่งงานหรืออยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องนะคุณกับสามีก็ต้องมีอันต้องหันหลังตัดจบหรือเลิกลากันไปอันนี้นะคะเนาะแม่หมอก็คิดว่าพลังงานต่างๆที่เปิดในวันนี้นะคะเนาะ อาอาจจะเป็น สิ่งที่พอที่จะแนะนำให้เราได้ในเรื่องกรรมนะคะเนาะ เราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนด้วยนะเมื่อก่อนนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะในเรื่องกรรม ความรักของเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งพลังงานหมายเลขสี่นะคะคุณถูกนะคะคนที่ตายไปแล้วติดตามนะคะส่วนหนึ่งและก็กรรมนั้นอาจจะเป็นกรรมที่คุณเคย ต้องเอ่อทำแท้งนะหรือว่า บุตรนะคะเนาะ ไม่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้นะคะดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะแต่จริงๆคุณก็นะเป็นคนที่รักเด็กนะคะนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งนี้นะคะเนาะคุณมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะแล้วก็หลุดพ้นพันธนาการต่างๆนะคะไพ่เดอะซันเกิดขึ้นนะความสว่างไสวนะคะในเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวนะคะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะเนาะในหัวข้อคลิปนี้นะคะนะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจก็ถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะเพราะนี้เป็นเป็นการเปิด คลิป เกี่ยวกับความรักนะคะเพื่อนๆเนาะ มันก็อาจจะมีส่งผลดีไม่ดีบ้างก็เป็นกำลังใจนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองนะคะ พลังงานหมายเลขห้าในหัวข้อ กรรมของความรักที่เด่นที่สุดนะคะที่คุณ จะได้รับแล้วก็ส่งผลมานะคะในชาติภพนี้นะคะแม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะเนาะ ดูซิว่า คุณมีกรรมเก่าในเรื่องของความรักด้านใดนะคะที่เด่นชัดนะคะ ได้ไพ่ของ Page of Wands เด็กหนุ่มผู้ถือไม้เท้า ตามด้วยคามานะคะเพื่อน แล้วก็ Queen of Cup ราชินีผู้ถือถ้วย ตามด้วย Chariot แม่หมอคิดว่าไพ่สำรับนี้นะคะเนาะเป็นไพ่ทางความเชื่อหรือการบูชาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเนาะ สำหรับคนที่เคารพนับถือในด้านใดด้านหนึ่ง คุณก็จะยึดถือหรือว่าบูชา ตามขนบธรรมเนียมประเพณีสืบมานั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย Seven of Cups เจ็ดถ้วย สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะนะ กรรมในเรื่องของความรักที่เด่นที่สุดนะแม่หมอคิดว่านะคะ ชาติภพที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ของแม่หมอที่เลือกเด็กเนี้ย คุณจะเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นสุดๆและเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะเนาะแต่ว่าการที่คุณเจ้าอารมณ์นี้นะคะคุณจะมีความเด็ดเดี่ยวหรือเอ่อเป็นคนที่รักความยุติธรรมเป็นที่ตั้งนะคะสิ่งใดที่มันไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือยุติธรรมเนี่ยเพื่อนๆที่เลือกเด็กเนี้ยคุณจะไม่ยอมนะคะสถานการณ์นั่นคือกรรมที่ติดตัวคุณมาในเรื่องของความรักก็คือนะพลังงานของการที่คุณอาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็หัวรุนแรงง้อใครไม่เป็นนะคะประมาณนี้นะคะถ้าดื้อดื้อหัวชนฝาแต่ด้วยกรรมเนี้ยส่งผลว่าดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ย มีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเยอะจริงนะคะในชาติภพนี้คุณอาจจะมีคนมาตกหลุมรักด้วยเสน่ห์ของคุณมากมายนะแต่ด้วยคนพวกนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถอยู่กับคุณได้ปล่อยให้คุณเนี่ยโดดเดี่ยวเดียวดายนั่งรอนะคะเนาะ Queen of Cup ราชินีผู้ถือถ้วยจิบน้ำนะคะเนาะ เอ่อค่อยๆรอเธอก็ มองไปข้างหน้านะคะเหมือนรอคนรักนะคะเนาะคลิปนี้เป็นคลิปความรักแม่หมอคิดว่ากรรมที่เพื่อนๆได้รับนะคะนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองพลังงานหมายเลขห้า ดวงชะตาชีวิตคนรักของคุณเนี่ย เอ่อจะต้องเดินทางหรือว่านะไปไปมามากับกลับได้นะคะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนากับคุณเลยก็ได้นะคะคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกลกับคุณนะคะเนาะ เขาจะเป็นคนที่หลงไหลได้ปลื้มและหลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะนะการที่เขาเนี่ยห่างไปไกลแต่ถ้ากลับมาต้องมีของฝันของฝากมาให้เพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้นะคะแต่ว่ากรรมของคุณคือเขาไม่สามารถที่จะมาอยู่กับคุณลักษณะที่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ได้นะคะอาจจะเนื่องด้วยหน้าที่การงานของเขาหรือเปล่าที่ต้องเดินทางหรือโยกย้ายอยู่บ่อยๆอันนี้นะคะเนาะ แล้วก็ด้วยสถานการณ์นี้นะคะนะการที่เราในอดีตชาติอาจจะเคยนะร้องขอ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของคู่ครองก็ได้นะคะ ขอให้คู่ครองของเราเนี่ย เป็นคนที่สามารถมาดูแลมา support เราได้ เราจะรออยู่ตรงนี้ เราจะรอเขาแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นชาติภพเนี้ยคุณต้องเจอคนรักนะคะ ซึ่งเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติที่คุณเคยร้องขอจากชาติที่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณกับเขาเนี่ยมันเคยมีกรรมอันใดต่อกันนะคะ ชาติภพนี้คุณก็ยังรอคนคนนั้นอยู่นะ คุณอาจจะเป็นคนเลือกมากเลือกเยอะนะคะเนาะ แล้วรักใครก็ไม่ค่อยสมหวังนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองพลังงานหมายเลขห้านะคะเนาะ ดวงชะตาต้องมีการเอ่อเลิกราโยกย้ายสูญเสียหรือการเดินทางอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ ทั้งที่เราเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ก็เป็นไปได้ แต่ความรักไม่สมหวังนะคะเพื่อนๆเนาะ ได้แต่เฝ้ารอรอคอยรอแล้วรออีกนะคะเนาะ ทุกข์ใจเสียใจเจ็บปวดใจเพราะการที่เราต้องรอคนที่เรารักนั่นเองนะคะเนาะ แม่หมอขอดูซิว่า แล้วคุณกับคนรักนะคะเนาะ หลังจากที่ถ้าเราแก้กรรมหรือทำกรรมในเรื่องของความรักให้มันเบาบางลงนะคะ คุณจะมีสิทธิ์ได้ คนรักที่เป็นคนที่ดีที่สุดมาในชีวิตหรือเปล่า หรือคนรักเก่าที่เราเลิกราที่เรารักมากๆจะกลับมาไหมนะคะเพื่อนๆเนาะ คุณได้ไพ่ของหนึ่งเหรียญ มีโอกาสนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย King of Swords ราชาผู้ถือดาบและ The Hermit แล้วก็ใบนี้ Shut Down Side นะคะเพื่อนๆเนาะ เหตุการณ์ที่ไม่น่าคาดฝันจะเกิดขึ้นนะคะเพื่อนห้าเหรียญนะคะเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ แม่หมอคิดว่านะคะ สภาวะความรักของคุณนะคะ ที่เคยล้มเหลวที่เคยตัดจบหรือเลิกลากันไปนะคะนะ ในเรื่องของความรักนะ เมื่อคุณนะคะมีสถานการณ์ที่มันติดกรรมในเรื่องของความรักอยู่ ความรักมันจึงดูเงียบเหงานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ การแก้กรรมที่ดีที่สุดของคุณในเรื่องของความรักก็คือนะ การประพฤติอยู่ในศีลในธรรมที่ดีนะคะ ไม่ผิดคำนองคองธรรมในเรื่องของครอบครัวนะคะ และหมั่นทำบุญ เช่น สร้างองค์พระหรือ สร้างสิ่งที่เป็นมงคลให้แก่ชีวิตของเราอยู่บ่อยๆนะคะนะ แล้วก็นะคะ คุณอาจจะนะสามารถนะคะซื้อผลไม้นะคะสักห้าอย่างหรือเจ็ดอย่างเนี่ยได้นะคะเนาะ เพื่อ ขออนุญาตนะคะในการแก้กรรมนะคะเนาะ ผลไม้จุดธูปเก้าดอกนะคะเนาะไหว้กลางแจ้งได้นะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อขออนุญาตในการมีคู่หรือให้กรรมความรักที่มันไม่ดีเนี่ยออกไปนะให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ย หลังจากที่ความรักเนี่ยบางท่านนะคะเนาะคุณต้องโดดเดี่ยวเดียวดายเลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียวเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้แต่มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยประหลาดใจหรือตกใจขึ้นก็ได้นะคะ ชัดดาวไซด์เหตุการณ์ที่ไม่น่าคาดคิดคาดฝันนะคะอาจจะเป็นคนรักที่คุณเคยเลิกลากันไปห่างหายกันไปเนี่ยหรือคุณตัดจบกันไปเนี่ยเขากลับมาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งสถานการณ์นี้มันมองดูเงียบค่ะแม่หมอไม่มีข่าวคราวไม่มีการติดต่อสื่อสารแต่คนรักคนนี้เขายังกอดคุณไว้ในมือดังนั้นสถานการณ์นี้เขาจะต้องกลับมาหาคุณให้ได้นะคะแต่เขาพยายามคิดแล้วก็พยายามที่จะตัดสินปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้สำเร็จเสียก่อนนะคะราชา ผู้ถือดาบนะได้ยกดาบขึ้นมาแล้วเพื่อตัดสินปัญหาครั้งนี้ซึ่งเขาก็เป็นคนที่อยู่ในขอบเขตกำหนดกฎเกณฑ์ด้วยนะคะเพื่อนเนาะ The Hermit ไม่ทำตัวเสียหายบางคนนะคะอาจจะมีคนรักที่หันหน้าพึ่งประพฤติทางธรรมนะสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นไปได้แต่ว่าเขาอาจจะมีคนค่อนข้าง ที่ ให้เราเอาใจใส่สักนิดหนึ่งคนคนนี้นะคะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ธาตุดินนะคะมังกรพฤษภนะคะเนาะ เอ่อ แล้วก็ นะเอ่อแม่หมอคิดว่านะคะคนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับราศีกุมได้ด้วยนะคะเนาะแม่หมอก็เป็นกำลังใจในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราขอให้เป็นคนดีคนที่ใช่คนที่เรารอนะคะเนาะสมหวังความรักทุกๆคนนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายพบกับกล่องที่สามพลังงานหมายเลขหกต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สามพลังงานหมายเลขหกนะคะในหัวข้อคลิปนี้นะคะ กรรมความรักที่โดดเด่นที่สุดสำหรับคุณนะคะคือเรื่องใดแม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆในการสับพลังงานหน้าไพ่นะคะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมอาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะเพื่อนๆนะอย่าจริงจังซีเรียสนะคะเนาะ แม่หมอขออนุญาตนะคะเนาะ เอ่อขอดูกรรมนะคะที่ติดตัวคุณมาในอดีตชาตินะคะ ใบแรก Four of Wands สี่ไม้เท้านะคะเพื่อนๆ ตามด้วย สี่ดาบ สี่ดาบและสี่ไม้เท้าคู่กันเลยเพื่อนๆตามด้วย Seven of Cups เจ็ดถ้วย และ Knight of Pentacles เก้าเหรียญ The Hermit นะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะสถานการณ์กรรมของคุณนะคะแม่หมอขอขยับหน้ากล้องเนาะ ในอดีตชาตินะคะ เพื่อนๆนะ คุณจะเป็นคนที่มีดวงชะตาในกรรมเรื่องความรักที่โดดเด่นนะคะเนาะกรรมนี้แม่หมอคิดว่านะคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความสวยสดงดงามนะคะในอดีตชาตินะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัว คุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาอยู่ก่อนแล้วสี่ไม้เท้า ครอบครัวที่มันมั่นคง ครอบครัวที่มันสมบูรณ์นะคะ แต่เนื่องด้วยนะคะดวงชะตาชีวิตของคุณในชาติภพที่แล้วคุณจะเป็นคนน่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์ที่มันดึงดูดเพศตรงข้ามเพื่อนๆนะ คุณอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่นะ อนอกใจคนรักนะคะเนาะสถานการณ์เนี้ยนะ แล้วก็ในชาติภพที่แล้วเนี่ย คุณจะไม่สมหวังในเรื่องของความรักเลย คุณมีทุกอย่างที่สมบูรณ์ทั้งฐานะการงานการเงินนะคะเนาะหน้าที่ต่างๆที่คุณได้รับมอบหมายคุณสามารถดูแลตนเองได้ทำได้ดี บุคลิกดี เพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองนี้คุณอาจจะเป็นคนหน้าตาดีด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งนะ ถ้าท่านชายก็เรียกว่ารูปหล่อหญิงก็เรียกว่าสวยมากๆ น่ารักมากๆ ประมาณนี้นะคะนะดวงชะตาชีวิตของคุณเป็นคนที่ดึงดูดนะ เพศตรงข้ามนะ คุณสามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ทางด้านดนตรีศิลปะการแสดงนะคะเนาะ มีชื่อเสียงได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กเนี้ย คุณเป็นคนซื่อๆเป็นคนใสๆมองน่ารักน่ารักนะคะ บางท่านนะสำหรับเพื่อนท่านเพื่อนท่านหญิงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดวงชะตาชีวิตของเพื่อนๆนะคะเนาะด้วยชาติภพที่แล้วเนี่ย คุณอาจจะทำเหมือนนิ่งเฉยเพื่อนๆนะเหมือนคนที่นะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว แล้วก็อยู่ด้วยตัวตนของตนเองนะคะเนาะเอ่อนิ่งเฉยไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของครอบครัว หรือบางคนเนี่ย ทำในเรื่องของผิดศีลธรรมนะคะ ในเรื่องของครอบครัวนะ แล้วดวงชะตาชีวิตของคุณในชาติภพที่แล้วเนี่ย คุณก็ไม่สมหวังนะคะ มันมีเหมือนคนที่ มีโรคประจำตัวแม่หมอต้องพูดแบบนี้นะคะเนาะในเรื่องของความรัก อยากจะได้ดีแต่ก็เอาดีไม่ได้นะคะ คบคบไปทีแรกดี พออยู่ต่อต่อไปก็ออกลายหรือออกนิสัยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะสถานการณ์นั่นคือกรรมของคุณในเรื่องของความรักนะคะนะบางคนนะคะอดีตชาติแม่หมอต้องบอกนะอาจจะเคย เอ่อ ได้เป็นภรรยาของผู้มีบุญบารมีนะคะแต่ในสมัยนั้นบางท่านนะคะอดีตชาติเนี่ย ฝ่ายชายเนี่ยเขาจะมีภรรยาได้หลายคนนะคะแต่ว่า ฝ่ายหญิงก็อาจจะไม่อยากจะ เป็นนางสนมหรือเป็นอะไรที่มันในหลายๆคนนะคะแล้วก็จึงเลือกที่จะเดินออกมาแล้วก็ไปคบกับชายอื่นนะคะนะเหตุผลแค่นี้ที่แม่หมอเล่าเนี่ยเป็นเรื่องเล่านะคะแต่ว่าเกิดมาในชาติภพนี้กรรมนั้นยังติดตามเรามานะคะเพราะถือว่าเขารักเราแล้วก็จะแต่งตั้งเราหลายๆอย่างแต่เราก็ นะ เอ่อ ไม่รับรักแล้วก็ เลือกชายอื่น อันเนี้ยผลนั้นนะยังส่งผลกรรมนั้นมาในชาติภพนี้ได้นะคะเนาะ เนื่องจากสถานการณ์เพียงเรื่องเล่าสั้นๆนะที่แม่หมอพูดไปเมื่อกี้ แต่มันมีผลร้ายแรงมากในเรื่องของกรรมความรักนะคะเพื่อนๆ แม่หมอขอดูซิว่า แล้วถ้าคุณแก้กรรมในเรื่องของความรักได้แล้วเนี่ย คุณจะเจอสถานการณ์ใดในเรื่องของความรักที่มันสมบูรณ์นะคะ เจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตบ้างไหม ไม่ใช่นิ่งเงียบขนาดนี้นะคะเนาะ บางท่านเนี่ยขาดการติดต่อสื่อสารนะคะเนาะ แล้วก็บางท่านก็เหมือนหายเข้าไปในกลีบเมฆเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงในเรื่องของความรักนะคะนะ ใบนี้อยากกระเด็นออกมามากเพื่อนๆเนาะ ถือว่าเป็นพลังงานนะคะเพื่อนๆเนาะ The Sun นะคะเพื่อนๆเนาะ สถานการณ์ต่อจากนี้ไปนะคะ แม่หมอเห็นพลังงานที่ดีเกิดขึ้นแล้วนะคะ เมื่อคุณแก้กรรมในเรื่องของความรักนะคะเพื่อน The High Priestess คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆนะคะแม่หมอแม่หมอต้องบอกนะ แล้วก็ Queen of Cups ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่เลือกเล็กนี้คุณอาจจะรอใครที่เข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเนาะหรือดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับมือที่สามหรือเป็นบ้านที่สามหรือคนที่สามของใครๆก็ได้ อันนี้สุ่มเสี่ยงนะคะเนาะในเรื่องของความรักนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับชวนหลงไหล แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถในหลายด้าน คุณน่าจะพิจารณาและคิดออกนะคะเพื่อนเนาะแต่ว่าบางท่านเนี่ยพลาดพลั้งมีบุตรด้วยกันนะคะ อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งทำให้เราเนี่ยตัดจบหรือเลิกลายากเป็นไปได้นะคะเพื่อนเนาะ ตามด้วย The Star นะคะ ความสว่างไสวนะ ความรักที่มันเหมือนแสงของดวงอาทิตย์พริบพรับพริบพรับเพื่อนๆ <laughs> มันสว่างไสวดึงดูดนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ตามด้วยห้าไม้เท้านะคะ แม่หมอต้องบอกว่านะคะ ถ้าคุณมีกรรมในเรื่องใดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักและกลุ่มนี้ที่โดดเด่นนะคะนะ คุณจะเป็นคนที่ควบคุมตนเองได้อยู่ ต่อให้คุณเนี่ยชีวิตดิ่งลงเหวหรืออยู่ในจุดที่ต่ำสุด คุณก็จะวนมาเจริญรุ่งเรืองและงอกงามได้ในที่สุด เหมือนเรื่องความรักคุณก็จะสมหวัง คุณอาจจะเจอคนที่ดี คนที่คุณอยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เนี่ย เป็นคนหน้าตาดีนะคะ ถ้าเป็นท่านหญิงก็สวยสดงดงาม เป็นท่านชายก็เรียกว่ารูปหล่อนะ แฟนเยอะแฟนตึมได้นะคะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยชอบมีปัญหากันนะคะ ในชาติภพเนี่ยชอบทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกันอะไรต่างๆนานานะ เนื่องจากชาติที่แล้วนะคุณกับเขาเนี่ยเคยเป็นคนในครอบครัว เป็นถึงสี่ไม้เท้า แต่ด้วยสถานการณ์ที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มันมากมายก็ได้นะคะเนาะชาติที่แล้วเนาะส่งผลชาตินี้นะคะ ให้คุณกับเขาเนี่ยต้องมาใช้กรรมกันบางส่วนนะคะเพื่อนๆเนาะกรรมในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคุณสามารถถวายสังฆทานก็ได้เพื่อนๆแก้กรรมในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณมีกรรมในเรื่องความรักนะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่บอกให้คุณไปแก้กรรมนะ ก็คือถวายของที่เป็นคู่ได้นะคะเพื่อนๆเนาะตอนที่จะไปถวาย ถวายสังฆทานเราก็ซื้อเสริมเข้าไปนะคะสักเล็กน้อยเป็นการแก้เคล็ดแก้กรรม จุดสำคัญอยู่ที่การกรวดน้ำนะคะเพื่อนๆเนาะเราสามารถอุทิศบุญกุศลหรือกรวดน้ำให้แก่คู่เก่าคู่กรรมของเรานะคะขออโหสิกรรมต่อกันขอให้ชาติภูมินี้เจอแต่คนรักดีๆเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอันนี้สามารถพูดได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆนะแล้วเมื่อคุณแก้กรรมอย่างถูกวิธีเติมเต็มพลังงานบุญบ่อยๆนะไพ่เดอะซันเกิดขึ้นความสำเร็จความสว่างไสวเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะเนาะบางท่านอาจจะได้ สมรสสมรักจนถึงขั้นมีบุตรก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะกรณีนี้นะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่มาดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะนะแม่หมอก็ ขอบคุณนะคะนะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ